สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป relationship นะคะ relationship ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะ น่าจะเหมาะกับคนที่มีคนคุยคนคบอยู่นะคะ หรือว่าคนที่อยู่ในใจคุณอะ คุณจำเป็นต้องมีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนโสดอาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณเนาะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคุณก่อนนะคะ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเปราะบางมากเลยนะ นกรู้สึกว่า เป็นอะไรที่เหนื่อยแล้วก็ต้องสู้มากๆ เพื่ออีกคนนึง เพื่อความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มีคนที่ใจดีมากๆเลยอะในความสัมพันธ์นี้หรือว่า อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่แบบปกป้องตัวเอง เปิดใจยากนะคะ กลัวในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะจบกันไปแล้วก็ได้นะเนี่ย อืม จบ เคยจบกันไปแล้วกลับมาให้โอกาสกันอีกก็ได้ หรือว่าใน ในช่วงระหว่างที่คุณมาเจอคลิปนี้ เป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาจบกันไปก็ได้เช่นกันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ มาดูนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นกเห็นพลังงานของคนที่มามาหายหายด้วยนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นกว่าเขาอยากมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากจะทำอะไรเพื่อคุณบ้างอะ ถ้าเกิดไพ่ใบนี้เป็นคุณนะ คุณให้เขามาตลอดอะเนี่ย ถ้าไพ่ใบนี้เป็นคุณนะ คุณให้เขามาตลอด คุณใจดี คุณดีกับเขามาตลอดเนี่ย เขา เขารู้สึกได้ เขารับรู้นะคะ เขาเข้าใจและเขาก็สัมผัสได้ถึงความ น่ารัก ความอ่อนโยน ความใจดีของคุณ และเขาอยากจะให้อะไรบางอย่างกับคุณนะคะ นกรู้สึกว่าสิ่งที่เขาอยากจะให้คุณก็คือ ถ้าเหรียญพวกนี้นะคะ เป็นความรักความรู้สึกก็คงอยากจะถาถมความรู้สึกดีๆ ความรัก ให้กับคุณมากๆเลยอะค่ะ ในเวลานี้นะ เขาอยากเป็นข่าวดีในชีวิตของคุณ อ่า ใช่ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แจ็คพอตนะคะ นั่นหมายความว่าเขาอยากเป็นความโชคดีให้กับคุณค่ะ เขาอยากที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นกมองว่าเขาอยากที่จะให้ความรักครั้งนี้เติบโตขึ้นแล้วนะ เขาพร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะเดินหน้านะคะ เขาไม่ถอยนะคะ คนคนนี้นะ อืม อยากจะให้ความรักครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ หรือถ้าเป็นคนที่คุณ ห่างกันไปในช่วงนี้เขาก็อยากกลับมานะคะ อยากกลับมาดูแลความรักครั้งนี้นะคะ นะ ให้มันเติบโตขึ้น ให้มันไปต่อได้อะไรแบบนี้ อืม เขาน่าจะเก็บความรู้สึกของเขาเอาไว้มากมายนะคะ หรือว่าช่วงนี้คุณ หรือสิ่งที่เขาคิดอะในเวลาเนี้ย เขาอาจจะเก็บซ่อนเอาไว้แล้วเขาไม่ได้บอกคุณนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เปิดเผยตัวเองค่อนข้างน้อยนะคะ เก็บความลับเก่งเนาะ หรือความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ชัดเจน แต่ตอนนี้เขารู้สึกได้นะคะว่าคุณพิเศษ คุณมีผลต่อใจเขามากเลยนะคะ ในเวลานี้ ไพ่ของการตื่นรู้นะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบ เก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมากๆเลยอะค่ะนะเขามีความกลัวนะคะ เขามีกำแพงให้กับตัวเอง เบื้องหน้าอาจจะแสดงออกถึงความกล้าหาญนะคะ ความเข้มแข็ง ความเป็นผู้นำอะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่แบบมี มีความรู้สึกเหมือนกันนะ ถ้าเกิดคุณมองว่าเขาอะ ไม่มีหัวใจหรือรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอะไรเลยอย่างเงี้ย จริงๆเขารักคุณมากนะ เขาหวงแหนคุณนะคะ เขาแค่อาจจะอยู่ในจุดที่จะต้องดูมีพลังมีอำนาจหรือว่า อยู่ในจุดที่จะต้องแบบเข้มแข็งอะ เออ ปกปิดความรู้สึกของตัวเองเก่งมากนะคะ คนคนนี้เขารักแล้วก็ยังอยากที่จะ ทำให้ความรักระหว่างคุณและเขาดำเนินต่อไปนะคะ เขาคิดได้แล้วนะ ช่วงเวลาที่เงียบหายกันไป นกมองว่าเขาเขาได้ตื่นรู้ เขาได้คำตอบ มากมายนะคะว่า คุณเป็นความโชคดีในชีวิตเขาเป็นโอกาสดีๆในชีวิตเขาที่ไม่ได้ จะเข้ามาบ่อยๆนะอ่าประมาณนั้นนะคะ นกรู้สึกว่าเขาตื่นรู้เขาคิดได้เกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ เนี่ย เขาพร้อมเขาตั้งใจมากๆที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ค่ะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรก็คือเขาอยากดูแลคุณปกป้องความรักครั้งนี้นะคะ อยาก อยากปกป้องคุณอยากทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยนะคะเขาห่วงใยคุณแล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ อืม อ่อนโยนน่าทนุถนอมอะนะประมาณนั้นเลยนะคะ คุณทำให้เขาเติบโตนะนกรู้สึกว่าอย่างนั้น คุณทำให้เขากล้าที่จะแสดงออกถึงความรัก ความรู้สึกดีๆ อะไรก็ตามที่ อยู่ภายในใจเขาอะค่ะ ที่เขาไม่เคยจะแสดงออกนะ ตอนนี้ เขาไม่กลัวแล้วที่จะต้องแสดงมันออกมานะคะ คุณเป็นความสุขความสวยงาม ความสดใสในชีวิตเขาค่ะ ถ้าคุณห่างกันไปในช่วงนี้เขาก็อยากกลับมาเริ่มใหม่นะ เขาไม่อยากให้มันจบนะคะ อืม ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว นกบอกเลยว่าคนคนนี้ยังอยากไปต่อกับคุณนะ จริงๆแล้วเขารู้สึกกับคุณมากๆนะคะ เขาไม่สามารถที่จะแบบขาดคุณไปได้นะ เขาอาจจะดูเหมือนเป็นคนที่รักอิสระนะคะ ยัง ยังให้อิสระกับตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็คือเขายังต้องการคุณอยู่เคียงข้างเขานะคะ เขาได้ทบทวนแล้วแหละนะว่าการมีคุณอ่ะมันดีกว่าเสมอนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดีขึ้น ชัดเจนมากขึ้น อยากมีสถานะกับคุณแล้วนะคะ อยากเป็นคนรักนะคะ อยากเป็นคนที่อยู่เคียงข้างคุณนะคะ เกิดการคิดการทบทวนแล้วนะคะ คนคนนี้นะ ได้ตกตะกอนได้คำตอบ ให้กับตัวเองแล้วนะ คือช่วงเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากเลยอะค่ะ คนที่มีประเด็นกันไปเขาอยากกลับมาเริ่มใหม่นะ เขาจะวนกลับมานะคะ ขอดู แนวโน้มนะคะ การหวนคืนนะคะ การหวนคืนของคนในวันวานของอดีต เขาจะกลับมาให้ความรักกับคุณ เขาจะเป็นข่าวดีในชีวิตของคุณค่ะ หรือถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ก็คือ ความรักครั้งนี้กำลังจะเติบโต แข็งแกร่ง แข็งแรงมากขึ้นนะคะ ความรักของคุณกำลังจะถูกพัฒนา แล้วก็ชัดเจนมั่นคงมากขึ้น ดูสิ ความรักของคุณกำลังจะอบอุ่นนะคะเนี่ย เขาไม่กลัวต่อสิ่งใดอีกแล้วนะคะ แล้วเขาก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ พร้อมที่จะเป็นคนที่ ปกป้องดูแลคุณด้วยนะคะ นะ แนวโน้มก็คือคุณมีโอกาสได้สมหวังกับคนคนนี้นะคะ สถานะความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะมั่นคงมากขึ้น จะเป็นความรักที่ สงบนะคะ ราบรื่น มีความสุข จริงๆ ถ้าเกิดคุณมีช่วงเวลาที่คุณห่างหายกันไป นกมองว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่ทำให้ให้เกิดการตรึกตรองนะคะ การคิดการทบทวนของทั้งสองฝั่งนะว่าจริงๆแล้วรู้สึกยังไงกับ เอ่อ รู้สึกยังไง เอ่อ คือหมายถึงว่าจริงๆแล้วคุณทั้งคู่มีความรู้สึกต่อกันยังไงกันแน่นะคะ โอ้โห ขออภัยนะคะ สะดุดสะดุด อืม เป็น เป็นช่วง คือทุกช่วงอะค่ะ ในความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นนกมองว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะ มันมีข้อดีอยู่ใน ในนั้นเสมอนะคะ ทำให้รู้หัวใจตัวเองมากขึ้นว่า พร้อมไหมที่จะไปต่อ พร้อมไหมที่จะ ปกป้องความรักครั้งนี้นะคะ อยากไปต่อหรือว่าอยากถอยอะไรอย่างเงี้ย คือ มันได้คำตอบในทุกๆด้านนะคะ ที่เราสงสัยนะคะ แล้วก็ทั้งฝั่งเขาฝั่งเราอะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่ดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เจอคลิปนี้นะคะ นกรู้สึกว่าความรักของคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นช่วงเวลาที่คุณห่างกันไปก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้กลับมานะ แล้วก็เป็นความรักที่ยั่งยืน และคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะ ทุกอย่างมันกำลังจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ คนคนนี้ก็จะเปิดใจให้กับคุณมากขึ้น ตื่นรู้ในความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นนะคะ อืม ก็จะได้พัฒนานะคะ มีโอกาสได้สมหวังนะ อืม นกมองว่าน่าจะเร็วๆนี้นะคะ ไม่ ไม่น่าจะช้า ไม่ว่าจะเป็นคนที่ห่างกันหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ น่าจะปุบปับเนาะ โดยที่คุณก็ไม่ได้คาดคิดคาดฝันว่ามันจะเปลี่ยนไปได้ดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการ เอ่อ ทุกการรับชมรับฟังนะ แล้วก็ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ เป็นดวงของเราเอง คุณสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ สอบถามกันก่อนได้ค่ะ สวัสดีค่ะ